สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับห้องเรียนคุณครูฝนคนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหน่วย เรารักเมืองไทย ว่ามีความสำคัญ ความเป็นมายังไง เอกลักษณ์ของเมืองไทย และก็การทักทายนะคะ ว่าเป็นมีความสำคัญอย่างไร เราไปพบกันเลยค่ะ หน่วยรักเมืองไทย เอกลักษณ์ไทยหมายถึง สิ่งที่โดดเด่นที่แสดงออกถึงความเป็นไทย แผนที่ประเทศไทยเด็กๆลองสังเกตสิคะ ว่าแผนที่ประเทศไทยมีลักษณะคล้ายอะไร ถูกต้องค่ะ มีลักษณะคล้ายขวัญ และประเทศไทยมีทั้งหมด หก ภูมิภาค ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ภาคเหนือ สอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม ภาคกลาง สี่ ภาคตะวันออก ห้า ภาคตะวันตก และ หก ภาคใต้ ซึ่งจะมีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ เอกลักษณ์ต่อไป เป็นการกล่าวคำทักทาย ประเทศไทยจะพูดว่า สวัสดี ถ้าเป็นผู้ชาย สวัสดีครับ ผู้หญิง สวัสดีค่ะ การเติมคำว่าครับกับค่ะ จะทำให้ดูสุภาพมากยิ่งขึ้นนะคะเด็กๆ อย่าลืมพูดทักทาย แล้วลงคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สัตว์ประจำชาติ คือช้าง ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติไทยมาอย่างยาวนาน โดยในสมัยโบราณบ้านเรามีช้างอยู่มากมายนับแสนตัว ช้างส่วนมากจะถูกใช้ในการสงครามเป็นหลัก ประเทศไทยเคยใช้ช้างเป็นส่วนหนึ่งของธงชาติ เรียกว่าธงช้างเผือกก่อนจะถูกเปลี่ยนมาเป็นธงไตรรงค์ในปัจจุบันค่ะ ธงชาติไทย ประเทศไทย จะมีอยู่สามสีห้าแถบ ซึ่งหมายถึงว่า สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ ดอกไม้ประจำชาติ ดอกราชพฤกษ์ หรือดอกคูณนั่นเองค่ะเด็กๆ ดอกราชพฤกษ์ จะมีลักษณะเป็นช่อหรือเป็นพวง มีดอกสีเหลืองสดใสสวยงาม ดอกราชพฤกษ์จะบานสะพรั่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีไทยนิยมนำดอกราชพฤกษ์มาประดับพระเจดีย์ พระเจดีย์ทรายในช่วงวันสงกรานต์อีกด้วยค่ะ อาหารประจำชาติคือต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งเป็นอาหารประเภทแกง เป็นอาหารคาวที่รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ รับประทานกันทั่วทุกภาคในประเทศ เน้นรสชาติเปรี้ยวและเผ็ดเป็นหลักค่ะ ชาวต่างชาติจะรู้จักต้มยำกุ้ง เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือรถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊ก หรือรถโดยสารสามล้อนั่นเองค่ะ รถตุ๊กตุ๊กนั่งแล้วลมเย็นสบาย และยังได้สัมผัสทิวทัศน์ เสียง สายลม แสงแดดรอบๆ เป็นเอกลักษณ์ทำให้ชาวต่างชาติชื่นชมเป็นอย่างมากเลย สำหรับวัฒนธรรม วัฒนธรรมเป็นสิ่งต่างๆที่คนทั่วไปสังคมปฏิบัติสืบทอดกันมา แต่ไม่ได้ยึดถือ รายละเอียดมากมาย เช่น การแต่งกาย ส่วนประเพณี ประเพณีเป็นเป็นการปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนาน เป็นเอกลักษณ์และมีความสำคัญต่อสังคม เช่น การแต่งกาย ภาษาวัฒนธรรม กฎหมายคุณธรรม ซึ่งประเพณีสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนั่นก็คือ ประเพณีลอยกระทงไงคะเด็กๆ ที่เราเห็นทุกวัน และทุกปี การละเล่น การละเล่นไทย การละเล่นไทย กีฬาพื้นบ้านหรือกีฬาพื้นเมืองของไทยเราในอดีตของสมัยสุโขทัย ในปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นให้เห็นอยู่บ้าง เป็นการละเล่นของเด็กๆ เช่น การละเล่น วิ่งเปี้ยว การละเล่นงูกินหาง และและการเล่นมอญซ้อนผ้าไงคะเด็กๆ สำหรับพยัญชนะไทยในปัจจุบันในภาษาไทยของเรามีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว ซึ่งจะประกอบไปด้วยกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ สำหรับหน่วยรักเมืองไทย คุณครูก็ให้ความรู้ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ